สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับกับผม อ่านายประดิษฐ์นนทศรีครูกศนตำบลโคกก่อ อ่าอำเภอเมืองมหาสารคามเมื่อนี้ หลังจากที่อ่าทางกศนได้จัดอบรมโครงการดิจิทัลชุมชนนี่ อ่าก็มีผู้เข้าร่วมอบรม หลายท่านอ่าที่บ้านหนองหินมานี่ก็เลยอยากมาสัมภาษณ์อยากมาติดตามหลังจากการอบรมแล้วนี่ อ่าผลตอบรับเป็นจั่งใดแล้วก็พี่น้องผู้เข้าร่วมอบรมนี่ มีมีการพัฒนาขึ้นส่ำใดนะครับคงสิแนะอนุญาตแนะนำตัวเนาะท่านแรกครับ
ดิฉันนางเข็มทองบุญท่านแสงขอ เอ่อ <laughs> รายงานตัว
ครับผมท่าน
ค่ะ ดิฉันนางรัศมี บุตรแสงสีค่ะ
อ๋อจังซี่นี่ครับบัดนี้ พอดีทางกศน อ่าอ่าได้มาติดตามหลังจากที่การอบรมแล้วเนี่ย อาอยากมาติดตามเอ่อผล เอ่อมีการบ้านเฮานี่หลังจากบ้านหนองหินเนาะมีการพัฒนาขึ้นจั่งใดอันนี้ถามหน่อยหนึ่งว่าโครงการดิจิทัลชุมชนนี่ ที่ที่ทางกศนมาจัดขึ้นดูได้จั่งใด
รู้จัก กศน.ค่ะกศน.
โอ้กศนประสานติ
โคกก่อค่ะ กศน.โคกก่อประสานมา
อ๋อ กศนประสานมาเนาะนะครับมีผู้เข้าร่วมประชุมอบรมกันหลายท่านเนาะมื้อนั้นเป็นไดอันทางคุณครูให้ความรู้ด้านด้านไหนแหน่
จ้ะ ค่ะ ด้านกฎหมาย
กฎหมายเบื้องต้น
ด้าน จ้า อั่น ขายออนไลน์
ขายของออนไลน์
จ้า
จากเพจ
แล้วก็สร้างเพจ
สร้างเพจเนาะ
จ้า
นะครับอันนี้คือหัวใจหลักคือการสร้างเพจอ่าสร้างเพจเอ่อค้าขายออนไลน์
จ้ะ
แต่กี้แต่ก่อนเราบ่เคยเฮ็ด
จ้ะ
เราขายของธรรมดาแม่นบ่
จ้ะ
จ้า
โอ้ ร้านขายของธรรมดานี่เฮ็ดประเภทใดครับอาหารเป็นอาหารติ
อ่า ส่วนมากก็ มันมีกลุ่มเห็ด
เป๊ะ
กลุ่มจักสานเนาะค่ะ
อ๋อครับผม
กลุ่มเห็ดก็พวกเห็ดสวรรค์ พวกแปรรูปค่ะ
อ๋อ
ขายเป็นดอกเห็ดสดก็มีค่ะ
ดอกเห็ดสดแล้วบัดนี้เรามาแปรรูปผลิตภัณฑ์จากที่ขายเห็ดสดๆธรรมดาเนี่ยเรามาเฮ็ดเป็น
จ้า
เพิ่มมูลค่าเพิ่ม
เป็นเอ่อเป็นอาหารเขาเอิ้นอาหารหยังก่อน
อ่ะขนมอาหารจ้ะ
ก็การถนอมอาหารอ่าสามารถกินได้โดนๆ
ค่ะ จ้ะ
จ้า
วันนี้ขายในชุมชนนี่เป็นจั่งใด
ขายในชุมชนมันก็ มันก็ได้ขายแต่ในชุมชนค่ะขายได้อยู่แต่พอเรามาสร้างเพจ
ขายได้เนาะ อ๋อ
แล้วก็
ได้รับความรู้จากกศน
จ้า ก็ขายดีขึ้นก็สร้างรายได้ให้ชุมชน
ก็
อ๋อ
เรา
หลังจากแต่ก่อนนี่เราก็ขายปกติอยู่แล้วชุมชนแต่คนที่ไปซื้อก็คือคนเทคนิคการตลาดต่างๆนานานี่
แม่นจ้า
อยากเข้ามาร่วมบ่
อยากเข้าร่วมอีกคือเก่าจ้ะ
เพราะว่าหนึ่งเทคนิคการขายเทคนิคการค้ากับตลาดเนาะการลงทุนการหาลูกค้าเนาะ
จ้ะ จ้ะ
จ้า
นะครับเดี๋ยวจะมีโอกาสหน้าทางกศนก็จะได้มาจัดอบรมให้
เพิ่นก็สิ
จ้ะ
ครับพี่น้องบ้านหนองหมูของเฮา
กลุ่มวิสาหกิจอ่าเฮ็ดนางฟ้ากลุ่มวิสาหกิจจักสานก็ยินดี น้อมรับทั้งประธานทั้งประธานกลุ่มเฮ็ดนางฟ้า
โอ้ครับผม
ทั้งประธานกลุ่มไอ้จักสานนะคะ
ครับผมอาจารย์ครับขอบคุณหลายเนาะโอกาสหน้าที่มีโอกาสพบกันอีกนะครับในเรื่องของจัดอาชีพ
จ้ะ ค่ะ
ในเรื่องของการค้าขายออนไลน์ที่มีประสิทธิภาพกว่านี้เนาะนะครับขอบคุณหลาย
ค่ะ